ก็ยังอยู่กันเรื่องปากท้องคุณผู้ชมคะเห็นด้วยไหมช่วงนี้หลายร้านนะทยอยปิดกันไปก็มี
อืม จริงๆเออเห็นใจนะ
ติดป้ายเซ้งด่วนเออปล่อยเช่าอะไรก็ว่ากันไปนะไม่ใช่แค่แบรนด์ดังๆนะคุณผู้ชมนะร้านรวงริมทางเนี่ยก็ปิดกันไปหลายร้านเหมือนกันเจอแบบนี้ค่ะชีเป้ยปานวาดชีก็เป็นนักธุรกิจสาวเหมือนกัน
เออเห็นใจ อืม
อดใจหายไม่ได้ค่ะเพราะตัวเธอเองเนี่ยเข้าใจในมุมของคนทำมาหากินทำร้านบอกว่าถ้ามันไม่สุดจริงๆคงไม่ยอมปิดร้านแล้วมันต้องมาทิ้งลูกน้องให้ตกงานกันเป็นแถวแล้วค่ะ
เนาะ ค่ะ
เป้ยปานวาดเนี่ยบอกว่าติดตามข่าวไม่ว่าจะเหตุบ้านการเมืองเรื่องต่างประเทศเรื่องในบ้านเราอะไรก็แล้วแต่อย่างล่าสุดที่สหรัฐอเมริกาเขาจะขึ้นภาษีกับทางไทยใช่ไหม
อืม
ยิ่งทำให้เป้ยเนี่ยต้องรัดเข็มขัดระวังตัวเองให้มากขึ้นอีก
ค่ะ
แล้วเป้ยเองบอกว่าเป้ยเห็นใจทุกคนจริงๆเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้เป็นช่วงขาลงจริงๆ
อืม
อะไรที่เป้ยจะช่วยได้ก็จะช่วยเพราะรู้ซึ้งดีไอ้คำว่าการทำธุรกิจแล้วขาดทุนเนี่ยมันเจ็บหนักขนาดไหนยังไงไปฟังเป้ยปานวาดค่ะ
ค่ะ
เหมือนก็อยากให้กลับมาให้เร็วที่สุดอะค่ะแล้วก็ คือมันไม่ใช่แค่ตัวเราอะเรามองเห็นถึงความแบบ ความลำ ลำบากของเออพ่อค้าแม่ค้าเอออะไรอย่างเงี้ยหลายๆร้านต้องปิดตัวไปเราก็แบบอุ้ยร้านนี้อร่อยมากทำไมถึงปิดตัวไปเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า เออมันก็น่าเสียดายอะค่ะ
ปากท้องสำคัญไหมเป้ยว่าเรื่องแบบ
สำคัญสำคัญแต่ตาสีตาสาที่เรารู้จักอะเราคุ้นเคยคุณย่าคือเราเป็นเด็กต่างจังหวัดอะเราก็จะรู้ว่าผลกระทบของ ของพวกพ่อค้าแม่ค้าเป็นยังไงเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบอยากให้เศรษฐกิจดีเร็วๆใช่ค่ะก็ให้กำลังใจตลอดเออคืออะไรที่เป้ยช่วยอุดหนุนได้เป้ยจะรีบทำทันที
ให้กำลังใจด้วยเนาะ
อ่ะรัดเข็มขัดรัดกุมก็ว่ากันไป